วันหยุดนี้อยู่บ้านเฉยๆไม่เป็นจริงๆ
ไปคาเฟ่กัน
แซวตัวเองไปแล้วหนึ่งอยากออกไปเจอธรรมชาติเจอกาแฟต้องมาที่นี่เลยค่ะโซยูเฮาส์คาเฟ่อยู่ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาบรรยากาศร้านดีมากร้านเงียบสงบมุมถ่ายรูปเยอะทางร้านไม่มีที่นั่งโซนแอร์นะคะแต่ที่นั่งไม่ร้อนเลยคาเฟ่สไตล์เกาหลีเกาใจมากมีที่นั่งน่ารักน่ารักติดน้ำบรรยากาศสบายๆสนามหญ้าเขียวๆมีโซนวาดภาพและระบายสีตุ๊กตาปูนปลาสเตอร์สำหรับเด็กๆด้วยนะคะด้านในมีวิวสระบัวเหมาะแก่การมานั่งพักผ่อนชมธรรมชาติบรรยากาศดีสุดๆที่นั่งมีทั้งสไตล์แคมปิ้งหรือจะเป็นแนวเก้าอี้สีขาวร้านใหญ่มากเข้ามาไม่ต้องกลัวไม่มีที่นั่งค่ะเราสั่งเป็นชีสเค้กหน้าไหม้ตัดเลี่ยนด้วยอเมริกาโน่หนึ่งแก้วเครื่องดื่มและเบเกอรี่อร่อยมากมาพักผ่อนและทำตามเป้าหมายอ่านหนังสืออย่างน้อยวันละห้าหน้าแต่ปีนี้อ่านจบไปสามเล่มใหญ่ๆแล้วนะคะอ่านหนังสือและตัดคลิปเพลินจนหิวข้าวสามารถสั่งข้าวจากร้านก้ามทองซึ่งอยู่ด้านหน้าเป็นร้านเครือเดียวกันใครผ่านมาทางเส้นสามศูนย์สี่โคราชวังน้ำเขียวจากแยกลำพะเพิงมาแค่เจ็ดร้อยเมตรก็ได้เจอคาเฟ่บรรยากาศดีๆแล้วค่ะ